สวัสดีทุกท่านเนี่ยผมอยู่กับผมนะ Rezonategamer ฮะ แล้วก็วันนี้ฮะ ผมมารีวิวในซีรีส์ รีวิว mod เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ วันนี้ผมมี mod ใหม่มาแนะนำนะฮะผมว่ามันก็ไม่ใหม่แล้วแหละนะ แต่มันก็ ไม่ใหม่อ่ะ มันก็เก่าแล้วแหละ แต่ว่าผมมันก็ไม่คงไม่มันก็ไม่เก่ามากนะแต่ผมว่ามันเป็น mod ที่น่าสนใจมากเลยนะ นั่นก็คือว่าVehicle Gun Mode Vehicle Gun Mod หรือว่าจะเป็น Cannon Gun ก็ได้นะผมแล้วแต่คนเรียกเดี๋ยวผม จะให้ดูแล้วกัน
สู้กับมันขอรับ
ปองเห็นไหมฮะยิงออกไปบุ๊ยิงออกไปจะเป็นรถนะฮะโอ้เป็นปืนยิงรถนั่นเองโอ้โห ผมเปิด
ชาวิล่า
โอเคเปิดแล้วเนาะ
เป็นคนสอนกระผมขอรับ แกเล่าให้ฟังว่าที่
ไหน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 
ปืนไฟ
ไปเลยไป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  นะฮะ โอเคฮะผมมาส่วนในวิธีใช้นะครับผมวิธีใช้ก็ง่ายๆฮะ ก็พอคุณลง mod เสร็จแล้วนะก็กด F11 ขึ้นมาฮะ เห็นทางด้านซ้ายบนไหมครับผมตอนแรกมันถ้าใครเป็น disable อยู่ฮะให้กด F11 ทีครับผมอันนี้จะเป็น enable แบบ normal นะฮะก็คือยิงเป็นแบบว่าความเร็วปกติ แต่ถ้าเป็นแบบ fast ฮะก็คือ enable แบบ fast นะฮะผมจะลองกด ยิงดูฮะ โอ้โหไวฮะไวอันนี้ไวฮะ ไวนะฮะอันนี้ไวจริงๆฮะ แต่ว่ารถที่ออกมามันจะเป็นรถที่หน้าตาอาจจะซ้ำๆอะไรทำนองนี้เนาะ ก็ ถ้าใครอยากให้มันหลากหลายก็ปรับเป็นอะไรล่ะ normal แล้วกันไปแล้วกันฮะ โอเคฮะผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการลง install กันเลยนะฮะผม โอเคครับผมมาในส่วนที่วิธีการลงนะโอเคผมจะให้ลิงก์ของ2ตัวนี้นะผมอันนี้เป็น Script Hook นะ mod นี้ต้องการ Script Hook นะผมใครไม่มีโหลดได้เลยครับผมไม่ได้ใช้เวลา นานอะไรมากมายนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นของ ปืนยิงนะอันนี้เป็น mod นะฮะโอเค โหลดไปแล้วนะผมจริงๆอันนี้จะได้เป็นไฟล์ RAR นะผมแล้วก็แตกมาก็คือแตกไฟล์มามี extract นะฮะ โอเคผมก็จะแตกไฟล์ออกมา โอเค โอเคครับผมจากนั้นนะผมให้เราลง Script Hook ก่อนนะลงไปที่ bin ก๊อปทั้งหมดเนี่ยก๊อปทั้งหมดนี้นะฮะ Ctrl C ฮะแล้วก็อ้าวจะเข้าเว็บทำไมนี้ แล้วก็เข้าไปที่ Drive C ฮะ Program Files ที่ตั้งของ อะไรอ่ะ ของ GTA นะฮะหรือว่าถ้าใครไม่รู้ฮะก็กดอย่างนี้ก็ได้เอาก็ได้ฮะ เอ้ยไม่ใช่ไอ้บ้าเอ้ย กดคลิกขวานะฮะผมก็กด property มาที่ local file แล้วก็ browse local file ฮะผมก็จะขึ้นมาให้เหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ อย่าลืมก๊อปด้วยโอเค จากนั้นนะผมก็เพจลงไปเลยนะผมเพจลงไปเลยแต่อันนี้ผมเพจไปแล้วไงมันก็เลยจะบอกว่าซ้ำนะจะให้ทับไหม นะครับผมแล้วก็แตกไฟล์มานะก็จะได้เป็นไฟล์นี้มานะฮะก็ Vehicle Cannon นะผมให้ Ctrl C ฮะ แล้วก็วางไว้เหมือนเดิมนะผมแล้วอันนี้ผมไม่ทับนะโอเค แค่นี้ครับผมเสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปกด F11 นะฮะอย่าลืมนะผมว่า mod นี้ฮะการ Script Hook นะฮะต้องการ Script Hook ไม่งั้นไม่สามารถเล่นได้นะฮะ ไม่งั้นบางคนก็ลงไอตัวนี้ไปไม่ได้ลง Script Hook นะฮะ โอเคก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะผมแล้วก็สำหรับใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผม ผมก็จะพยายามหา mod ใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้เล่นได้ดู ได้ลองไปเล่นกันว่ามันสนุกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมจะรีวิวแค่เพียงนิดเดียวนะโอเคฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ผมเคยเห็นคนเล่นเยอะสุดก็1,000 2,000นะฮะ
I met a wise man on a mountain top.
เอ้ยอย่าเพิ่งกินกู อย่ากิน กู
And then I asked him, what's the secret pot?
กูขออยากกินกู
The people down below, we all want to know how to play.
สุดแมปแล้ว นะฮะ ตีกลับก่อน